ถ้าพูดถึงบุคลากรในวงการ e-sport ประเทศไทยนะครับที่มีรางวัลการันตีทั้งส่วนตัวและทีมมากที่สุดคนหนึ่ง คงหนีไม่พ้นผู้ชายที่หลาย ๆ คนรู้จักครับ เด็กหลง จากเด็กที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยครับ เติบโตท่ามกลางสังคมสีเทาๆ สู่การเป็นนักกีฬา e-sport ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการเกม Free Fire แล้ววันนี้ครับเขาได้พลิกบทบาทตัวเองจากนักแข่งสู่เงาเงียบที่ทำหน้าที่อยู่เบื้องหลังทีมแชมป์อย่าง Buriram United Esports ครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักเด็กหลงให้ลึกกว่าที่เคยครับ ชายผู้เลือกอยู่ในเงา แต่สร้างทีมให้ยิ่งใหญ่ Clutch Moment วินาทีเปลี่ยนเกม
ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมขออนุญาตมาป้ายยานิดนึงเพราะว่าใช้เองแล้วดีจริงๆนะครับสำหรับไข่ grooming นะฮะต้องบอกก่อนเลยก่อนอื่นเนี่ยผมเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะนะครับแล้วก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องแบบมีเล็มขนน้องชายบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก่อนหน้านี้ผมใช้แบตเตอรี่ทั่วไปไงแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ ดูครับบาดครับเลือดครับโอ้โหบอกได้เลยแต่พอผมรู้จักกับเจ้านี่ไข่ grooming นี่ท่านผู้ชมดูแหมสั่นให้ดูซะหน่อย นะครับโลกของผมเปลี่ยนไปแล้วผมมั่นใจว่าโลกของผู้ชายทุกคนจะเปลี่ยนไปถ้ามีไข่ grooming นะครับเพราะว่ามันคนละเรื่องกับแบตเตอรี่ทั่วไปเลยครับด้วยเทคโนโลยี Safe-Tech ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาด และมันก็ไม่บาดจริงๆเพราะผมใช้แล้วรวมถึงผมชอบมากนี่เพราะปกติเนี่ยผมอะเป็นคนที่ไม่ได้ไถแบบไถ เกลียนอะนะไม่ได้ไถเกลียนอะเป็นว่านะมีรองหวีด้วยผมก็ใช้รองหวีนะครับคุณสามารถใส่รองหวีได้เลยนะตรงนี้นี่ ติดเข้าไป เนี่ยติดได้ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเนี่ย 1.5 แต่เขาแถมมา2เบอร์นะครับ 1.5 กับเบอร์3นะนี่เนี่ยกูใส่รองหวีไปก็ได้แล้ว สบายๆนะครับ แล้วที่สำคัญขนขึ้นไม่เป็นตอด้วย ใครถามว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วไข่ grooming มันคืออะไรไข่ grooming คือ trimmer ที่สามารถช่วยให้เราเขาเรียกว่ารักษาความสะอาดขนทั่วร่างกายได้ไม่ใช่เฉพาะน้องชายคุณจะเอาไปโกนหนวดโกนแขนหรือโกนอะไรก็ได้หมดนะครับแต่ว่าเขามี2ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนี่ก็คือ trimmer อันนี้คือ trimmer นะ ก็คือแบบ ที่ กำจัดขนนั่นแหละอีกอันนึงก็คือทางด้านของ cleanser นะครับซึ่ง cleanser ผมก็ลองแล้ว2อันเหมือนกัน พูดตรงๆว่าหลังจากที่ได้ลอง มันดีกว่าจริงๆ cleanser ไม่ใช่สบู่นะครับมันไม่ใช่สบู่แต่มันคือ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลความสะอาดน้องชายของคุณได้ดีมากตอนนี้มี2กลิ่นนะครับเพราะว่าค่า pH เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะสมกับการ ใช้กับน้องชายของเราแล้วก็ไม่แสบไม่แห้งนะฮะมี2กลิ่นกลิ่นที่ผมชอบคือกลิ่นนี้นี่ Relax Warm มันจะเหมาะกับผู้ชายมากกลิ่นมันจะแบบอุ่นๆหน่อยนะครับแต่ถ้าวันไหนแบบไปออกกำลังกายแบบร้อนๆมาผมจะใช้อันนี้ กลิ่น cool นะฮะก็เย็นๆสดชื่นนิดนึง ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ไปดูกันได้นะครับแล้วก็ไปจับจองกันได้เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ 9.9 ลดโหดครับเครื่องเล็มหรือว่า trimmer ของเรานะครับลดเหลือ 1,491 บาทครับส่วนไข่ cleanser ก็ลดเหลือเพียง 187 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ของปลอมเยอะระวังด้วยนะครับระวังกันนิดนึงเพราะว่าของมันดีจริงๆนะฮะต้องซื้อของแท้เท่านั้นนะครับ นี่หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะของแท้นะครับนี่ให้ดูทุกมุมเลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้ และนี่คือ ไข่กรูมมิ่งนะครับฝากกันด้วยนะครับสำหรับไข่กรูมมิ่งเปลี่ยนชีวิตผู้ชายอย่างเราอย่างแน่นอนนะครับใครออกกำลังกายเยอะๆแบบผมไปตามกันได้เลยฮะ ลิงก์ของแท้เนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับมีแค่เจ้าเดียวไม่มีตัวแทนจำหน่ายเพราะฉะนั้นใต้คลิปผมชัวร์ที่สุดปลอดภัยที่สุดขอบคุณไข่กรูมมิ่งด้วยเปลี่ยนชีวิตจริงๆ ไม่บาทแล้ว
เด็กหลงครับหรือน้องเป้วัติพงษ์งามโรจน์ครับเกิดในปี 2541 ที่จังหวัดเพชรบุรีครับเติบโตมาในครอบครัวที่เรียบง่ายเรียกได้ว่าช่วงวัยเด็กไม่ได้สนใจเรื่องเกมอะไรมากมายนักครับใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนๆแถวบ้านเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วๆไปครับเขาเป็นคนค่อนข้างนิ่งและก็เงียบนะครับไม่ชอบเป็นจุดสนใจจะพูดเยอะก็ต่อเมื่ออยู่กับคนสนิทเท่านั้นแหละครับหรือว่าครอบครัวจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแถวบ้านหรือว่าเพื่อนที่พบปะเจอกันในเกมเนี่ยเห็นข่าวว่ามีการจัดแข่งขันขึ้นเลยรวมทีมไปแข่งกันแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกครับตกรอบครับ แต่ว่ามีพี่ใน clan อีกทีมนึงเห็นแววตัวน้องเป้หรือว่าเด็กหลงเนี่ยนะครับจึงชวนเข้ามาอยู่ในทีมด้วยกันเพราะว่าตอนนั้นน่ะสมาชิกก็ขาดพอดีแล้วทีมเขาดันเข้ารอบด้วยครับและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาก้าวสู่เส้นทางนักกีฬา e-sport อย่างจริงจังครับในฐานะผู้เล่นนะครับเด็กหลงเนี่ยเริ่มต้นจาก Attacker ธรรมดาธรรมดาครับก่อนจะเติบโตสู่การเป็น In-Game Leader หรือว่า IGL ของทีมนะครับเด็กหลงเคยกล่าวไว้สั้นๆว่าเขาเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่เล่นเกมไปวันๆนะครับไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะเข้ามาแข่งเกมเป็นอาชีพจริงๆโดยเส้นทางของเด็กหลงนะครับเขาเริ่มแข่งขันกับทีม Slow 2K ในปี 2019 ครับก่อนจะได้รับการสนับสนุนจากทีม Illuminate Esport ครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน Free Fire Pro League Season 1 และผลงานของเขาก็โดดเด่นทันทีนะครับและเด็กหลงเนี่ยกลายเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ในซีซั่นนั้นเลยนะครับแต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเขาต้องเจอกับดราม่าครั้งใหญ่เมื่อเขาเนี่ยย้ายไปอยู่กับทีม EVOS Esports ใน Free Fire Pro League Season 2 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในช่วงจังหวะที่เขามีดราม่ากันก็นัวเนียกันพอสมควรเลยนะครับเรียกได้ว่าช็อตไปช่วงหนึ่งเลยฮะสำหรับเด็กหลงช่วงแรกผลงานกับทีม EVOS Esports นะครับก็ทำได้ดีที่สุดเพียงรองแชมป์และเขาก็ยังไม่ได้รับบทบาท IGL หรือว่าตัวหลักของทีมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ย ช่วงนั้นเป็นของสตาร์ดังในทีมก็คือยิงบูนั่นเอง แต่ว่าหลังจากจบซีซั่น2 ครับ EVOS Esports มีการปรับ line up ครั้งใหญ่ครับ และนี่คือจุดที่เด็กหลงถูกดันขึ้นมาเป็นแกนหลัก จนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ในซีซั่น3 ได้สำเร็จครับ แม้จะเป็นคนสร้างทีมนะครับ เป็นตัวหลักของทีม แต่เขากลับอยู่ในเงามาโดยตลอดครับ เพราะว่าสปอตไลท์ทั้งหมดตกไปอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆซะมากกว่า แต่ถ้าดูลึกๆครับ นี่คือกระดูกสันหลังที่ขาดไม่ได้ของทีม EVOS Esports ณช่วงนั้นเลยครับ เขาคว้าแชมป์ระดับประเทศถึง 3 ครั้งครับ และระดับโลก 2 ครั้งในฐานะนักแข่ง ซึ่งเป็นสถิติที่การันตีความสามารถอย่างไม่ต้องสงสัยอีกแล้วครับ หลังจากสร้างความสำเร็จมากมายในฐานะผู้เล่น เด็กหลงเนี่ยเริ่มมองหาบทบาทใหม่ครับ เขาเลือกที่จะถอยตัวเองจากสปอตไลท์จากสนามแข่งครับ แล้วหันไปอยู่เบื้องหลังแทนทำหน้าที่นักวิเคราะห์เกมเป็นผู้ช่วย แล้วก็ผลักดันนักกีฬารุ่นใหม่นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนในตำแหน่งของตัวเองและตำแหน่งอื่น ๆ ที่เขามีความรู้ความสามารถในการสอนและผลักดันน้องๆนะครับ แล้วจากนั้นก็อย่างที่ทราบกันครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ เขาก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Head Coach ของทีม Buriram United Esports ครับ และพอเขาก้าวขึ้นมาเนี่ย เขาก็สามารถฉายแววโค้ชได้อย่างโดดเด่นทันทีครับ เพราะเขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ Free Fire All Star 2025 Ninja Clash ได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นการแก้แค้นทีมคู่ปรับเก่าอย่างทีม Falcon ในการแข่งขัน Clash Squad ได้อย่างหมดจดในรอบชิงชนะเลิศเลยครับ แม้มันอาจเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แล้วก็เพิ่งจะก้าวมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าด้วย passion และความมุ่งมั่นของเขาเนี่ย ทุกคนเชื่อว่าเด็กหลงจะเป็นเงาเงียบผู้สร้างแชมป์ให้กับ Buriram United Esports ไปได้อีกไกลเลยทีเดียวครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะชื่นชอบในตัวเด็กหลงเช่นเดียวกับผมนะครับ แล้วก็เลือกเขามาพูดคุยกันในรายการ Clutch Moment เนี่ยเป็น EP แรกเลย เพราะว่าถือเป็น player อีกหนึ่งคนที่ผมให้ความเคารพ แล้วก็รู้สึกชื่นชมเขามาโดยตลอดนะครับ ผมเนี่ยอยากจะมองเขาต่อในฐานะโค้ชและอยากให้เขาเนี่ยนำพาความสำเร็จให้กับทีมในประเทศไทยต่อไปนะครับ อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยเขาด้วยนะครับ แล้วมองเขาอย่างเอ็นดูสักนิดหนึ่ง คิดว่าน้องเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็เอาใจช่วยเขาต่อไปด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวของเด็กหลงครับ ชายผู้เลือกอยู่ในเงา แต่สร้างทีมให้ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รายการ Clutch Moment เจอกันใหม่ใน EP 2 ครับ สวัสดีครับ